ครับ
ถ้าฟ้าเปิดอากาศดี
ฮะ
นกเขาก็จะมามาก
ฮะ
แล้วก็ให้มีลมตะวันออก เป็นลมตะวันออก
อือฮึ
พัดผ่านมาเขาจะมากับสายลม
อ๋อ
เขา
ตอนนี้เราอยู่ระหว่างทางเดินขึ้นเขานะเราเดินมาแล้วประมาณสองร้อยเมตร เหลืออีกสี่ร้อยเมตรนะครับ หันไปดูทางนี้นิดนึง
ผมว่าก็ไม่ได้เท่าไหร่นะครับ เพราะว่า พี่นาเอ่อพี่โบเขาหอบผมก็เลยนั่งพักแป๊บนึง
มาถึงแล้วนะครับ โคตรหนักเลย พบชายร่างใหญ่ ไม่ทราบสัญชาตินะ ดูแล้ว
รบกวนรบกวนตรวจคนเข้าเมืองทำกระเช้าลอยฟ้าหน่อยนะครับ
ครับอยู่จุดนี้นะครับเราจะเห็น ภูเขานะครับ เป็นทิวสวยงามแล้วก็ตรงนี้จะเป็น ทะเล เราเจอถึงประมาณยี่สิบตัวได้
อืม
อันนี้เป็นของ คุณหิ่งห้อยนะครับเนี่ยลุมพูแดงสวยงามมาก
ขอบคุณพี่โบที่หานกจนเจอนะครับผม
ขอบคุณเล็กครับ
อ๋อเลย
เล็กสักกลินนะครับที่ที่บอก
บวกกันทั่วหน้าทุกคน
อ่าบอกมา
สวัสดีครับ เราลงเรื่องการสร้างฝายชะลอน้ำนะครับ
สายอีกแล้ว ตอนนี้เราอยู่ที่ปั๊มปตท ปตทอะไรครับตรงนี้
ไม่รู้อีกแยกประสงค์
แยกปฐมพรนะครับเดี๋ยวอีกไม่กี่กิโลเราก็จะถึงที่หมายครับ เขาดินสอนะครับ
เพื่อนๆที่จะมานะครับรบกวนกดจุดชมวิวเขาดินสอนะครับถ้ากดแค่ว่าเขาดินสอมันจะพาไปในป่ายางนะครับ ไปพบกับกลุ่มเกษตรกรวิถีพอเพียง ตอนนี้เราใกล้ถึงจุดชมวิวเขาดินสอแล้วนะครับ
ตอนนี้เรามาถึงจุดชมวิวเขาดินสอนะครับ ขึ้นมาบริเวณข้างบนเป็นที่จอดรถนะฮะ จอดได้หลายคันประมาณ สิบคันนะฮะ เราก็เตรียมอุปกรณ์กันก่อนนะครับนี่ครับพี่ นายเจอร์นี่นะครับ
สวัสดีครับ
วันนี้ไม่ได้ทำ ไม่ได้ทำคลิปอืม
วันนี้ไม่ได้ทำ
สังเกตที่เสื้อนะครับหล่อมาก
สวัสดีครับผมมิสเตอร์แอนตี้ฝ่ายนะครับ
วันนี้เมฆค่อนข้างเยอะนะครับ ก็ลุ้นอยู่ว่า ให้แดดมันออกนะฮะ ที่เราเห็นอยู่ไกลๆนั่นก็คือ
เขาชุมพร
อ่าวชุมพรเหรอ
อืม
มั่วป่ะ
ไม่มั่วไม่มั่วโหยพูดจริงก็ไม่เชื่อ ไปกันครับไป
โอเคเดี๋ยวเราไปกัน ครับ จุดตรงนี้คือศูนย์ศึกษาธรรมชาติเขาดินสอตั้งอยู่ในพื้นที่ของตำบลบางสน อำเภอปะทิวจังหวัดชุมพรครับ ที่ตรงนี้ เป็นที่ที่สามารถที่จะ มา ชมเหยี่ยวอพยพ ประจำปี ของทุกปี โดยเริ่มตั้งแต่กลางเดือน กันยายนจนไปสิ้นสุด เดือนพฤศจิกายนช่วงกลางเดือนเช่นกันนะครับ นอกจากจะเป็นจุดที่สามารถมาชมเหยี่ยวได้แล้ว ยังเป็นจุดชมวิว ที่มองเห็น อ่าวกว้าง มีจุด ให้ถ่ายรูป ของศูนย์ศึกษาธรรมชาติได้ทำไว้ให้นะครับ ท่านสามารถจะชมเหยี่ยวตรงนี้ก็ได้นะครับ แต่ว่าอาจจะไกลสักหน่อย ถ้าต้องการที่จะ ชม มีโอกาสเจอเหยี่ยวใกล้ๆกว่านี้ก็ต้องขึ้นไปข้างบนอีกหกร้อยเมตรนะครับ ตรงนี้เป็นเส้นทางศึกษาธรรมชาติเขาดินสอนะครับเราจะเดินขึ้นไปข้างบนอีก ต้องเดินขึ้นไปอีกหกร้อยเมตรนะครับเพื่อไปยังจุดชมวิว จุดนั้นจะสามารถ มองเห็น เหยี่ยวได้ถนัดกว่าด้านล่าง ทางขึ้นก็
หมดแล้ว
ชัน เอาการเหมือนกันนะฮะ
หมดไหม
โหดบ้างบางเวลาครับ
หมดขาตั้ง
เลยระวัง
วอล์กอยู่ขึ้นนั้น
ขึ้นมาได้แล้วประมาณ ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์
สิบเมตรจากหกร้อย พี่นาทำอะไร
สถานที่นี้มันเป็นสถานที่ ศึกษาธรรมชาติพันไม้และก็เป็นจุดชมวิว แล้วก็จุดชมนกประจำปีของจังหวัดชุมพร ก็ชื่อชื่อเขาดินสอ นก นกนะเขาจะอพยพผ่านเขาเนี้ยของทุกปีใน ในระยะตั้งแต่กลางเดือนกันยา แล้วก็เดือนตุลาไปหมดวันที่สิบห้าพฤศจิกาของทุกๆปีก็จะจัดงานเทศกาลดูเหยี่ยวตอนนี้ก็งานเทศกาลดูเหยี่ยวก็เขาจัดไปแล้ว
และช่วงเวลาที่ที่เหมาะสมที่จะมาดูจะเป็นช่วงไหนบ้างครับผม
ก็ตั้งแต่ช่วงเช้าแปดโมงเมื่อมีแสงแดด
ฮะ
นกเขาก็จะเริ่มทยอยมา
ฮะ
แล้วก็ไปถึงสิบสองจะบางหน่อยหนึ่ง
ครับ
แล้วก็ตั้งจากช่วงบ่ายก็ตั้งแต่สองโมงถึงสี่โมงครึ่งของทุกวัน
อืม ครับ
ถ้าฟ้าเปิดอากาศดี
ฮะ
นกเขาก็จะมามาก
ฮะ
แล้วก็ให้มีลมตะวันออก มาเป็นลมตะวันออก
อือฮึ
พัดผ่านมาเขาจะมากับสายลมเขาจะใช้ล่อนมาเขาไม่ได้ใช้บินเขาจะ
อ๋อ แล้ว เอาอีกละ อื้อหือ ทานแบบไฟทั้งนั้นเลยอ่ะ
ผมกันกันอาจจะ เจ้าหน้าที่ของเขา ไม่มีศาลา ต่อให้อ่ะลงไงวะ ทางไปแล้ว ไม่ทางทางลงอยู่ไหนเอ่ย
ไม่รู้
สร้างไว้เพื่อ ทางลงก็ไม่มี ไม่มี ไม่มี วันนี้เพื่อนๆกลุ่มภาคีวิหกและช่องนายปักษาพาดูนกนะครับ จะพามาดูนกที่เขาดินสอ จังหวัดชุมพรนะครับ ตอนนี้เราอยู่ระหว่างทางเดินขึ้นเขานะเราเดินมาแล้วประมาณสองร้อยเมตร เหลืออีกสี่ร้อยเมตรนะครับ หันไปดูทางนี้นิดนึง
ผมว่าก็ไม่ได้เท่าไหร่นะครับ เพราะว่า พี่นาเอ่อพี่โบเขาหอบผมก็เลยนั่งพักแป๊บนึง
นะทางเดินทางเดินไม่ชันนะเดินได้นะครับเดินไม่ยากเพียงแต่ว่า ถ้าไม่ฟิตก็มีจุดนั่งพักเป็นระยะระยะนะฮะแล้วก็จุดนั่งพักก็วิวสวยด้วยนะ
อันนี้เป็นอ่าวเนาะ ยังไม่ยังไม่ทราบว่าชื่ออะไรบ้าง อ่าวนี้
ถ้าถ้าไม่พร้อมแบบพี่โบก็มีจุดให้นั่งพักนะครับ
ทำไมเหมือนเหมือนหอ <laughs> หายใจไม่ทันโอ้นกอะไร
มาถึงแล้วนะครับ โคตรหนักเลย พบ ชายร่างใหญ่ ไม่ทราบสัญชาตินะ ดูแล้ว
รบกวนรบกวนตรวจคนเข้าเมืองทำกระเช้าลอยฟ้าหน่อยนะครับ
ข้างบนครับ
อันนี้อันนี้อันนี้แค่จุดแรกนะ
คุ้มค่าไหมฮะ
ไม่
กับการเดินขึ้นมา สวัสดีครับนายปักษาพาดูนกนะครับวันนี้มากับภาคีบีหก ตอนนี้เราอยู่จุด ชมเหยี่ยวนะครับเขาดินสอก็ระยะทางที่เดินขึ้นมาช่วงสองร้อยห้าสิบเมตรแรกจะจะให้ไม่ค่อยชันเท่าไหร่แต่สองร้อยห้าสิบเมตรขึ้นไปมันถึงสี่ร้อยเมตรชันมากครับดูจากอาการนะครับดูจากอาการของนายปักษาเองแล้วก็หิ่งห้อยนะฮะ ก็
ผม
อยากฝากนะครับว่าร่างกายให้พร้อมพักผ่อนให้เพียงพอแล้วก็เดินขึ้นมาเมื่อกี้เราเจอแล้วครับเหยี่ยวสองตัว
สบายมาก สบายมาก
ยังไม่ทราบชนิดนะครับเดี๋ยวต้องเอาไป เช็คดู เหนื่อยครับวันนี้เดี๋ยวติดตามพวกเรานะครับว่าวันนี้เราจะพบกี่ชนิดกี่ตัวนะครับอากาศก็ค่อนข้างดีนะฮะยังยังไม่ถึงกับ
ฮะ เดี๋ยวนะ
มีฝนแต่มีเมฆเยอะอยู่
นี่การดีเหรอ
ครับผม
ไม่มีลมเลยประสบ ขนาดพี่ขนาดพี่นายอ่ะ
อุ้ยเยอะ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 
ครับอยู่จุดนี้นะครับเราจะเห็น ภูเขานะครับ เป็นทิวสวยงามแล้วก็ตรงนี้จะเป็น ทะเล กว้างใหญ่ วันนี้อากาศก็ถือว่า เปิดนะครับ นะฮะตอนนี้เหยี่ยวเริ่มมาแล้วนะครับบนบนฟ้า เราต้องเดินไปอีกสักหน่อยนะครับ
เขาดินสอนะครับ อันนี้เป็นการมาครั้งแรกของกลุ่มภาคีวิหกนะครับ เท่าที่เราได้ศึกษามาก็คือ เราคิดว่ามาจอดรถใช่ไหมครับ แล้วก็จะมีจุดดูแล้วก็เดินขึ้นมาหน่อย ก็จะมีจุดดูที่ มอง ดูเหยี่ยวอพยพจากที่สูงได้ ในความเป็นจริงเส้นทางไม่ไกลเท่าไหร่ แต่ว่าค่อนข้างชันครับ คือต้องมีการเตรียมพร้อมเรื่องสุขภาพ แล้วก็พวก อาหารหรือผู้ที่มีโรคประจำตัวก็ควรจะเตรียมยามาให้พร้อมครับ ข้างบนก็ไม่มีห้องน้ำนะครับ ไม่มีอาหารขายก็ แต่ว่าจะมีที่นั่งแบบนี้แล้วก็แบบข้างด้านข้างเลยไปหน่อยจะมีศาลาให้นั่งหลบฝนได้ครับผม
เอ่อแล้วจากการที่มาครั้งแรกเนี่ยรู้สึกว่า เป็นไปตามที่คิดไว้ไหมครับว่าเราจะเจอเหยี่ยว
เป็นไปตามที่คิดไว้ครับ เพียงแต่ว่าถามท่านที่เคยมาวันก่อนๆก็เหยี่ยวอพยพหรือว่านกอพยพชนิดอื่นเนี่ยแล้วแต่วันบางวันมีมากมีน้อยอย่างวันนี้เนี่ย ก็ นั่งอยู่ประมาณชั่วโมงกว่าๆก็เจออยู่ประมาณยี่สิบกว่าตัวนะครับ มีทั้งอินทรีทั้งเหยี่ยว แล้วก็ยังมีพวกนกแซงแซวต่างๆ ครับที่บินผ่าน
อือฮึ
ตอนแรกเนี่ย เราไปดูพยากรณ์อากาศเนี่ยมีความเสี่ยงเรื่องฝนตกหนักมาก เรายังคิดอยู่เลยว่าเราจะยกเลิกแล้วก็ไม่มาดีไหมแต่ก็คือตัดสินใจมา ระหว่างทางเราก็เจอฝนตกหนักนะครับ ก็คือ
อืม
ใจเสียเลยว่า เอ้ย ถ้าฝนตกหนักนี้จะขึ้นมายังไง แต่โชคดีว่าพอมาถึงที่หมายก็คือ มีเมฆนะครับ แต่ก็คือฝนไม่ตกอากาศเย็นสบายครับผม
อือฮึ เรามีอะไรจะแนะนำเพื่อนๆที่คิดจะมาเขาดินสอบ้างครับว่าควรเตรียมตัวอะไรบ้าง
ก็ อย่างแรกเลยนะครับ สุขภาพครับผมกายสังขารก็คือ การมาที่นี่ไม่ใช่เป็นการพิสูจน์ว่าเราแข็งแกร่งหรือว่าเก่งกว่าใครนะครับ เรามาเพื่อหาความรู้เพิ่มเติมแล้วเพราะที่นี่เป็น จุดดูนกเหยี่ยวอพยพที่สำคัญของประเทศไทยหรือว่าของโลกเลยก็ว่าได้
อืม
ก็คืออยากให้วางแผนว่า มีน้ำสำคัญมากครับยาที่บอกแล้วก็ค่อยเดินค่อยๆมาค่อยๆพักครับอย่าหักโหมเพราะว่า ถ้าเป็นอะไรขึ้นมาข้างบนนี้คือ
ลำบาก
อันตรายสูงมาก
โอเคยังไง ฝากฝากช่องนิดนึง
อ๋อ ก็คือฝากเพื่อนๆนักดูนกหรือว่าคนที่ชอบดูรูปภาพสวยงามเฉยๆครับ ติดตามช่อง นายปักษาพาดูนกทาง YouTube นะครับ แล้วก็ใน Facebook ก็จะมีเพจ ภาคีวิหกเราคือคนออกเดินทางครับผมก็จะแบบ มีกิจกรรมที่ กลุ่มเพื่อนได้ทำร่วมกัน แล้วก็จะมีสาระความรู้รายสัปดาห์ครับ ถ้ามีอะไรสนใจสามารถสอบถามมาได้ด้วยนะครับผม
โอเคตอนนี้เที่ยงตรงนะครับ ก็ ได้เวลา ลงไปข้างล่างเพราะว่า จากสถิติ ตอนเที่ยงนกก็จะพักด้วยฮะ ก็จะไม่ค่อยออกมาบิน หากินมันก็จะมีอีกช่วงหนึ่งก็คือช่วง บ่ายสามโมงเป็นต้นไป ซึ่งเราก็คง เดี๋ยวดูก่อนว่าจะรออยู่ตรงจุด จอดรถตรงนั้นหรือเปล่า หรือว่าจะมูฟไปที่อื่น แต่ตอนนี้ลงไปให้ถึง ลานจอดรถก่อน เพราะว่าน้ำดื่มก็ที่เตรียมมา ก็หมดแล้ว พี่นายลงไปก่อนใครเลยนะครับ เพราะว่ามี ข้าศึกโจมตี ส่วน
จะพูดว่ามีปัญหาเทคนิค
ส่วนหิ่งห้อยก็ได้นอนโชว์ไปแล้วนะฮะ
เฮ้ยบ้าโดนด้วยเหรอ
ไม่ผมไม่อยากให้ให้ให้ภาพลักษณ์ ผมต้องเป็นผู้ชายอบอุ่น
เอาอะไรที่มันไม่ใช่ตัวผมอีกแล้ว
พี่นายเป็นไงครับวันนี้มาเขาดินสอเป็นครั้งแรก ความรู้สึก
เดิน คิดว่าทุกคนเดินได้นะนักถ่ายนกทุกคนเดินได้แต่ว่าอาจจะ
อ่า
ช้าหรือเร็วหน่อยก็อาจจะฟิตร่างกายมานิดนึงหรือว่าใส่รองเท้าหรือว่าเสื้อผ้าที่เหมาะสมในการเดินนะ
อืม
ก็ไม่ได้ยากมาก แล้วก็เราก็เจอนกเหยี่ยวหลายชนิดนะทั้งเหยี่ยวทั้งอินทรีก็ ก็ก็เยอะบินมาตลอดแหละเพียงแต่ว่า
อืม
อาจจะแสงจ้าไปนิดนึงถ้าใครมีแว่นกันแดดก็ติดมาด้วยหน่อยก็ดี นะแล้วก็ไม่ต้องรีบร้อนเพราะว่านกมันจะมาเป็นระลอกระลอก
อืม
นะก็มาเรื่อยๆนะฮะ ก็โอเคแหละเราก็บวกกันทุกคนเนาะครับ
อืม
คนละตัวสองตัว แต่ต้องกลับไปไอเดนแหละเพราะว่า ตอนเราถ่ายเราก็ถ่ายมาก่อน
อืม
นะข้างในนี้ก็มีรูปตัวอย่างของของนกของเหยี่ยวอะไรนะฮะ ก็เดี๋ยวก็มาไอเดนตามรูปในนี้ก็ได้ฮะ
โอเคครับที่ที่มาที่นี่อ่ะเพราะอะไรครับที่นกมาที่นี่ที่เหี่ยว
เขาอพยพอ่ะเขาอพยพหนีหนาวมาหนีหนาวมาจากจีนญี่ปุ่นเกาหลีเหนือเกาหลีใต้ไทมิเลีย
อ่า แล้วแล้วทำไมต้องเป็นที่นี่ฮะ
เขาจะอพยพผ่านจากที่นี่ไปถึงอินโดไปสุดอินโด
อืม ครับ
พอไปอยู่อินโดหากินทางอินโดเมื่อไม่มีอาหารกินเขาก็กลับ
อืม เขาหมายถึง
จุดผ่านครับเขาไม่ได้มาพักนะ
จุดผ่าน เออผ่านเหมือนว่าผ่านเก็บเสบียงอะไรอย่างนี้อ่าฮะ
ครับ ผ่านเขาจะหากินมาเรื่อยๆเรื่อยๆไปจนสุดอินโดแล้วเขาไปหากินตามอินโดอยู่ประมาณสักสิบกว่าวันเขาก็กลับอพยพกลับ
อืม อืม อืมคือสุดสุดทางก็คือที่อินโด
แต่ว่า ครับ
อืม
แล้วก็ขากลับเขาไม่ได้กลับทางเดิมเขาจะกลับทางอันดามัน
อืมอืมอืม
ทางฝั่งตะวันตกนู่นน่ะเขากลับไปเชียงรายเชียงใหม่แล้วก็เขาก็แยกย้ายบ้านใครบ้านมัน
อ๋อคือมันเป็นอย่างนี้มาเป็น
เขา เป็นพันๆปีแล้ว
ที่นี่ อยากฝากอะไรถึงนักท่องเที่ยวที่จะมาดูเหยี่ยวที่เขาดินสอเนี่ยฮะ
เออก็ผมก็ในฐานะผู้ดูแลตรงเนี้ย
ครับ
ก็อยากให้คนขึ้นมา ชมวิวชมทิวทัศน์เที่ยวป่าดูแลดู
อือฮึ
พืชพันธุ์ที่ยังมีอยู่หลายๆชนิดก็จะมีทิวทัศน์ที่สวยและพักผ่อนอากาศดีก็
อ่า อ่า กฎข้อห้ามอะไรต่าง
ก็ไม่มีข้อห้ามก็คือว่าช่วยกันรักษาความสะอาดเท่านั้นเองคือว่าถ้ามันสกปรกมันก็ไม่น่าเที่ยว
ๆอ่า อ่า
ก็ช่วยกันดูแลรักษาความสะอาดจอดรถจอดอะไรก็ให้เป็นระเบียบเป็น
ก็คือ คือเมื่อกี้ขึ้นไปตรงจุดชมเหยี่ยวเราก็จะเห็นขวดน้ำขวดอะไรต่างๆที่
ครับนั่นแหละ
ที่คนทิ้งไว้นะ
ทิ้งไว้ข้างๆทาง
ก็อยากฝากให้เขาเก็บไปด้วย
ก็ก็ต้องเก็บด้วยเพราะงั้นก็ผู้ดูแลก็ต้องขึ้นไปเก็บ
อืม อืมเพราะว่ามันเป็นของที่ว่าเราต้องช่วยกันดูแลเนาะ
ครับมันไม่ใช่ของธรรมชาติอ่ะเราก็เก็บลงมา
จะ ใช่ ก็มา
ผมชื่อสมานบัวทองครับเป็น หน่วยป้องกันภัยของเทศบาล
โอเคครับขอบคุณมากครับสอเป็นครั้งแรกของภาคีวิหกนะครับ
ที่เขาดินสอ
วันนี้เราได้ขึ้นไปในช่วงเช้าอากาศเปิดให้เราครึ่งวันจริงๆครับพอเที่ยงมาก็มีฝนพอดีเราก็ เดินกลับลงมาพอดีแต่นี่ก็คือเหยี่ยวที่พบประจำในในจุดนี้นะครับในฤดูการอพยพ ทางศูนย์เราก็จะทำ บอร์ดไว้ให้เราดูนะครับก็จะมีนก มีเหยี่ยวนกเขาพันธุ์จีนนะครับคือตัวนี้ เราก็ยังไม่ไม่ไม่รู้นะครับว่าวันนี้เราถ่ายได้หรือเปล่าเหยี่ยวชิคา เหยี่ยวกิ้งก่าสีดำ เหยี่ยวนกเขาพันธุ์ญี่ปุ่นนะครับเหยี่ยวหน้าเทา เหยี่ยวผึ้งนะครับ ซึ่งวันนี้ก็มีมาให้ถ่ายพอสมควรนะครับในช่วงเช้าเพราะว่าอากาศก็อย่างที่เห็นนะครับว่าตอนนี้มีมีฝนเข้ามา แต่ว่าไม่ผิดหวังครับแนะนำเลยว่ามาที่นี่คุณสามารถเจอเหยี่ยวได้จะมากจะน้อยขึ้นอยู่กับสภาพอากาศ นะก็ต้องรอนะครับช่วงเช้า ก็ถึงเที่ยงนะฮะลงมาเนี่ยก็มาพักเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวช่วงบ่ายถ้าอากาศเปิดก็จะอาจจะตั้งแต่บ่ายสามถึงสี่โมงเย็นก็อาจจะมีนะครับแต่ที่ศูนย์เนี่ยจะปิด ประมาณหกโมงเย็นนะครับหกโมงเย็นเขาก็จะปิดแล้ว
หกโมง
แต่ว่าวันนี้เราก็จะอยู่ที่นี่สักสักพักหนึ่งเราก็จะไปที่อื่นตอนนี้ทริปดูนกที่ เขาดินสอนะครับดูเหยี่ยวอพยพของเราก็ เดินทางมาถึงช่วงสุดท้ายแล้วนะครับ วันนี้เรามากันภาคีวิหก สามคนนะฮะเดินทางมาตั้งแต่เมื่อคืนนะครับช่วงเที่ยงคืนครึ่งนะเที่ยงคืนครึ่ง ก็มาเจอฝนนะเล็กน้อยช่วงเที่ยงตามตามที่พยากรณ์อากาศ บอกไว้คือแม่นเป๊ะ <laughs> ตอนนี้ฝนหยุดแล้วฮะฝนหยุดแล้วตอนเวลาบ่ายโมงครึ่ง เราคาดว่าน่าจะ มูฟมูฟจากที่ตรงนี้ไปที่อื่นด้วยนะฮะ
ไม่ตกแล้ว
วันนี้เราได้เจอเหยี่ยวหลายชนิดเดี๋ยวต้องไปเช็คดูก่อนนะครับว่ามีชนิดอะไรบ้างเพื่อความชัวร์ ก็พี่นาย
ครับ
อาตินนะครับเพ่งห้อยน้อย วันนี้มีคอนเทนต์หลายอย่างเลย ก็อยากให้เพื่อนๆทุกท่านนะครับ ที่เป็น เอฟ ซี ของช่องนายปักษาพาดูนกนะฮะ ก็ติดตามดู ใน อี พี นี้ของเรานะครับ
เพราะว่า อี พี นี้เพื่อนๆน่าจะได้รับความรู้เกี่ยวกับการอพยพของนกเหยี่ยวมากขึ้นนะ
ผิดคอนเซปต์เลยของกลุ่ม
อืม
ซึ่ง ซึ่งละเอียดมากจริงเป็นหลายๆเรื่องที่เราไม่เคยรู้มาก่อนว่านกมันอพยพแบบไหนนะครับ
ใช่
ก็วันนี้เราก็เลยได้รู้แล้ว
ครับ ก็คือว่าเป็นเหมือน เหมือน guideline นะครับ ให้เพื่อนๆที่เคยได้ยินชื่อเขาดินสอ เชื่อว่าหลายหลายท่านก็เคยได้ยินชื่อ แต่ อาจจะยังไม่มีโอกาสได้มานะครับ ก็อยากให้มาสัมผัสดูนะครับก็ช่วงตอนนี้เป็นช่วงฤดูกาลอพยพก็ตั้งแต่กลางเดือนกันยายนจนถึงกลางเดือนพฤศจิกายนนะฮะก็ยังมีเวลานะครับ ใครที่แพลนไว้นะครับ ลองมาดูฝูงเหยี่ยวอพยพ ต้องลุ้นอากาศด้วยนะครับ ลุ้นอากาศด้วยว่าถ้ามาจังหวะดีมีเวลาเยอะๆนะก็มีเวลาได้รอ ช่วงเช้าเจ้าหน้าที่ที่ดูแลที่นี่ลุงแกบอกไว้ว่า ควรจะมาตั้งแต่ ก่อนแปดโมงนะครับแปดโมงจนถึงประมาณเที่ยงอ่า ก็จะจะเจอ นกออกมาหากินช่วงนั้น แล้วก็อีกช่วงหนึ่งก็คือตั้งแต่บ่ายสองไปจนถึงสี่โมงครึ่ง นะฮะก็เป็นอีกช่วงหนึ่งที่ได้ลุ้น แล้วก็ศูนย์ที่นี่นะฮะศึกษาธรรมชาติ ก็จะปิดแปดโมงเอ้ยหกโมงครึ่ง <laughs> หกโมงครึ่งนะฮะอ่ะหญิงห้อยมีอะไรจะคุยกับ เอฟ ซี หน่อยฮะ
อ๋อ ก็คือเมื่อกี้ลืมบอกไปว่าถ้าจะขึ้นไปดู เหยี่ยวก็คือไม่จำเป็นต้องใช้ขาตั้งกล้องก็ได้นะครับ เพราะว่ายกคนน่าจะง่ายกว่าเนาะ จากประสบการณ์ที่เราหิ้วกันมาสามคน
อย่าลืมเตรียมน้ำไปด้วย
อ่า
สองสามขวดเลยนะ
ถ้าถ้าถ้ามีอาหารคืออยากอยู่รุ้นถึงช่วงช่วงเย็น
แล้วก็
ก็ให้เตรียมอาหารขึ้นไปด้วย
เข้าห้องน้ำให้เรียบร้อย
มีอีกเรื่องอยากจะฝากนิดนึง
อ่า
คือ ทุกคนที่มาที่นี่นะครับ ก็คือได้ประโยชน์จากการบริหารจัดการพื้นที่ตรงนี้ก็คือสิ่งที่เราเห็นทุกที่เลย คือถ้าคุณเอาอะไรมาคุณก็เอากลับไปด้วย อย่าอย่าทิ้งขยะ อย่าอย่าสร้างภาระให้คนที่นี่นะครับจะได้แบบเป็นการดูนกที่ยั่งยืนครับผม
อืม ช่วยกันดูแลนะครับ เพราะว่าจะได้ลดงานของเจ้าหน้าที่ที่นี่ก็มีจำกัดงบประมาณจำกัด เพราะฉะนั้นเราอย่าเพิ่มงานให้เขานะครับ จากที่ขึ้นไปตรงจุดตูเหยี่ยว สังเกตเห็นว่ามีพวกเศษขวดน้ำ เศษถุงขนมที่พวกท่านเอาไปไปทานกันไปกินกัน แล้วก็ไม่ได้เอากลับลงมาด้วยนะครับก็
แอบทิ้งยังไงเราก็เห็นนะ
ช่วยกรุณานะครับ ช่วยกรุณาช่วยกันนิดหนึ่งครับ ช่วยให้สังคมการดูนกของเราเป็นสังคมที่สวยงามนะครับ ทุกคนต้องช่วยกัน วันนี้ขอบคุณ เอฟ ซี ในภาษาพานกและภาคีวิหกนะครับ ช่วย ใครยังไม่ได้กด Subscribe นะครับ
ก็อย่ากด
กดครับ กด แล้วก็กดกระดิ่งนะครับติดตามกดแชร์ให้จะเป็นพระคุณอย่างยิ่ง
ใกล้ถึงพันแล้วนะ
อ่าแล้วก็จะมีแฟนเพจ Facebook นะครับ อ่าภาคีวิหก อ่าอะไรนะชื่อเพจอะ
เอ่อภาคีที่หกเราคือคนออกเดินทางครับ
เพจนั้นจะเป็นการดูแลของหิ่งห้อยซะเป็นส่วนใหญ่นะครับในการ อัปเดตข้อมูลที่เป็นสาระเกี่ยวกับนกชนิดต่างๆนะครับก็สามารถที่จะเข้าไปรับชมนะครับแล้วก็กดไลค์ให้กำลังใจพวกเรานะครับไม่ต้องการอะไรมากนะครับแค่นี้เองนะครับ
แล้วก็มีสองสองเพจพันธมิตรนะครับ ก็คือเที่ยวกับเจมส์ครับผมก็เป็นเพื่อนสมาชิกในกลุ่มเหมือนกันแล้วก็มีช่อง
อ่า
YouTube นายเจอร์นี่นะครับขับมอเตอร์ไซค์เที่ยวแล้วก็มีเกี่ยวกับมอเตอร์ไซค์การแคมปิ้งครับผม
นายเจนี่วันนี้ แคมปิ้ง แล้วก็มีการดูนกด้วยครับ
อืม แล้วก็มีการทดสอบ gadget ต่าง
ครับ ขอบคุณมากครับวันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ๆ ปิดเลยปิดเลย
เราเพิ่งกินอาหารเที่ยงกันนะ
แต่ให้อยู่นะพี่
<laughs> ตอนนี้บ่ายสามยี่สิบห้านาที
อร่อยอยู่นะแต่ผมอะโอเคอยู่ แต่เผ็ด
เราออกมาจาก
ตักเจอ
เขาดินสอแต่เรามีทริประหว่างทาง
มีอุทยานด้วยนะมีอุทยาน
คือจะไปลุ้น นกลุมพูแดงนะครับที่
มีเวลาพิการใช่ไหม
หาดบ้านกรูด มันเป็นทางผ่านพอดีนะครับ ยังไม่รู้เลยว่าจะเจอหรือหรือเปล่านะครับแต่ต้องแวะไปดูก่อน พี่นายนะครับ นายเจอนี่เป็นทำหน้าที่เป็นพลขับไปก่อนนะครับ
เราสะสมแต้มครับคนละสี่ร้อยกิโลไปครับ
ทำบุญนะนะ
ทั่วหน้า
ยกเว้นยกเว้นผมดิ อืม
ตอนนี้เวลาสี่โมง
จากนั้นสบายแล้วไง
หกนาทีนะครับระยะทางประมาณ
เราไป
สามกิโลนิดๆเราก็จะเจอเราจะก็จะถึงหาดบ้านกรูดนะครับ จุดที่มาลุ้นนกลุมพูแดงนะฮะเจอไหมพี่
ฮะ
เจอไหม
ไม่เจอครับ ต้องลองลองดูพี่ลองลองส่องดูอะนกบนต้นไม้เป็นชั่วโมงพอมันเจอไกด์เยอะ เยอะไปเหรอครึ่งชั่วโมงก็พอ ถ้าถ้าเจอก็เจอเลยมันไม่ยากอะนะถ้าไม่เจอก็ไม่เจอ
ตอนนี้เรามาถึงแล้วนะครับ หาดบ้านกรูดอยู่ในเขตจังหวัดประจวบนะครับ เดี๋ยวเราหาที่จอดรถก่อนดีกว่าหาดบ้านกรูดนะครับ จุดที่เราจะมาดู ลุ้นนกลุมพูแดงกันนะฮะ ตอนนี้เรามาถึงลานจอดรถ วันนี้ไม่มีคนเลย นี่ไงทางเดิน เมื่อกี้มันบินออกไป เราเจอจุดที่นก มันนอนแล้วนะครับ แต่ว่านกยังไม่ ออกมาให้เราเห็นเป็นตัว ก็รอรอจังหวะ
เราเจอต้นไม้ที่ ฝูงนกลุมพูแดงนะครับ มาเกาะเพื่อ นอนตอนกลางคืนนะฮะ ช่วงที่เรามาถึงก็เย็นแล้วครับ ตอนนี้ประมาณสี่โมงเกือบห้าโมงแล้ว เราเจอฝูงใหญ่เลยครับที่ อยู่บนต้นนี้ พอพวกมันเห็นเรามันก็บินลงหลบไป แล้วก็สักพักก็บินขึ้นมาใหม่ แต่ด้วยความรกทึบของพุ่มไม้ก็ทำให้เราเห็นตัวมัน ไม่ค่อยถนัดนะฮะก็ยืนรอกันอยู่นาน นกลุมพูแดงจะเป็นนกหายากอีกชนิดหนึ่งนะครับ ที่เสี่ยงต่อการสูญพันธุ์ สถานะการอนุรักษ์ก็คือ วี ยู ระดับโลกนะครับ ตัวผู้ตัวเมียนะครับ มีลักษณะคล้ายกัน ให้สังเกตที่บริเวณ หน้าผากและก็หัว ถ้าเป็นตัวผู้จะมีสีขาว ส่วนตัวเมียจะมีสีเทานะครับ
ครับเราก็ สามารถเก็บภาพ นกลุมพูแดงได้นะครับ เราเจอถึงประมาณยี่สิบตัวได้
อืม
อันนี้เป็นของ คุณหิ่งห้อยนะครับ ลุมพูแดงสวยงามมาก แต่ของคุณ
โอ้ชัดนี่ชัดมากเกินเกินหน้าเกินตาแล้ว
ง่ายเกินนี่นะโอ้โห
ขอบคุณพี่โบที่หานกจนเจอนะครับผม
ขอบคุณเล็กครับ
อ๋อเลย
เล็กสักกลินนะครับ ที่ที่บอก
บวกกันทั่วหน้าทุกคน
อ่าบอกหมายนี้ เป็นของแถมสำหรับทริปนี้นะครับ
สวยมาก โคตรสวย